หันมาดิไหม
ดู ลูก ลูกจะตกใจเลย วันนี้มาซื้อเป็ดนะคะ ไปลอยที่น้ำตก แล้วก็เจอกบ เพราะว่าเมื่อวานช่องแม่ย่านกนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรเขียดตาปาด ลงไปเล่นน้ำตรงน้ำพุ เดี๋ยวเราจะเอาเขียดปลอม <laughs> ไปอยู่ข้างๆน้ำพุ เป็ด
จะไปจะไปทดสอบดู
เมื่อวานเจอเขียดตาปาดจริงที่น้ำพุ
เขาจะขำไหม
ย่านกที่บ้านเรือนมังกรมิเกลที่พิษโลกเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มังกรมิเจมิเกลเจอเขียดตาปาดปลอมนะจะเป็นยังไง
มันมีความหลังใช่ไหม
คือตอนที่หลานหลานพี่เน่งอะค่ะ น้องนิวตันเนาะขวบหนึ่งเนี่ย ตอนนั้นอะพี่เน่งอะสอนนิวตัน เอ บี ซี ให้เขาให้เขาวางตามช่องนะคะ
ใช่
คือตอนเนี้ยน้องเขาเก่งภาษาอังกฤษมากเลยอยู่ปไหนแล้ว
สอบได้ระดับภาคเลยนะ
ใช่แบบได้เหรียญทองเยอะมาก
เหรียญเหรียญเงินเหรียญทองใช่
จุดเริ่มต้นมันมันมีในส่วนนี้ด้วย
อาจจะมีบ้างในส่วนนี้นิดนึง
อาจจะมีบ้าง เพราะเขาอะสามารถวางตามล็อกได้แบบว่าได้เยอะเลยนะตอนขวบหนึ่ง
ใช่
ก็เลยว่าอย่าลองให้มังกรมิเกลจับจับแล้วก็เราก็เอามือจับให้เขาใส่ เอ บี ซี
สำคัญนะ คือเกี่ยวกับ
เผื่อเขาจะจำได้นะ
กล้ามเนื้อตรงนี้ด้วยกล้ามเนื้อมัดในการจับ
หรือจะอันนี้ล่ะ
อันนี้มันเป็นฟองน้ำปะอ๋อเป็นเป็นไม้
เป็นไม้
พี่ว่านี้ดีกว่าเมย์
เหรอ
อันนี้มันไม่มีเศษมุมเศษอะไรไง
อ๋อ
นี่
เบาด้วยนะ
ใช่อ่ะโชว์หน่อยดิอะไรนะ
อันนี้มัน เดี๋ยวนี้มิเกลเขาก็จะชอบมองมือเมย์นะคะ หรือจะเอา
เอาไว้ก่อนไปทีละอย่าง
อันนั้นก็อย่างหนึ่งไง ตรงน้ำพุอย่างหนึ่งไง อันนี้ก็อยู่ข้างในห้องไง
อืม โอเค มาแล้วนะครับ การซื้อของให้ลูกนี่มัน unlimited จริงๆ
ไม่ไม่ไม่ได้เอาไม่ได้เอามือมาเอาเอาแค่นี้ก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ unlimited
มีแค่ A B C ถึง Z
infinity
แล้วก็ เขียดตะปาดของปลอม
เห็ดตะบาดกบกบ
แล้วก็เป็ด
แล้วก็เป็ด เป็ดปั๊บปั๊บ
จะบอกว่าที่พิษณุโลกนะคะ ที่เรือนรับรองมังกรมิเกลเนี่ย ตรงปากทางมีร้านขายของเด็กอยู่
เออใหญ่ด้วยร้านใหญ่ด้วย
ไม่รู้ว่าอาจจะได้ไปบ่อย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ วันนี้มามาตรวจรอบสองใช่ไหมพี่เหน่ง
ใช่
มาตรวจเนื่องในอะไร
แม่บอกว่าข้างบนเหมือนจะต้องให้ขึ้นไปดูหน่อยเพราะว่าหลังคารั่ว
อ๋อ ไหนรีบไปดูซิ
วันนั้นน่ะมาไม่ได้เข้าไปเปิดห้องดูแค่ข้างล่างอันนี้แม่ก็ทำความสะอาดแล้วก็ล้างไปบางส่วนแล้วนะฮะ
อืมไม่
มีเอฟ ซี เหมือนกับว่าบอกว่าโอ้โหสภาพของผิว
อันนี้มันกาว
ผิวผิวตรงนี้เนี่ยมันโทรมมากเลยคือก่อนคนที่เช่าคนล่าสุดเขาเป็นเหมือนนักดนตรีเขาทำเป็นห้องอัดทั้งสองห้องเขาก็จะติดกาวแล้วก็ติดตัวกันกันเสียงนะฮะแล้วเขาออกโดยที่ไม่บอกเราเลย
อืม
คือก่อนคนที่ล่าสุดนะฮะ
เพราะเขารู้ว่าแม่แม่ใจดี <laughs> ไม่ไปตามเขาหรอก
หาย หายไปประมาณสองเดือนไม่บอกไม่พูดอะไรเลยไม่ไม่จ่ายค่าเช่าพอเราพอเรามาเอ่อเหมือนกับประมาณว่าได้ข่าวว่าเขาเขาออกไปแล้วเราก็เลยมาเปิดห้องดูนะฮะก็เป็นสภาพแบบอย่างนี้แหละโอเค
อืม ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองนะคะ
ไปดูว่ามันรั่วขนาดไหนนะฮะ เอฟ ซี
ข้างบนมีไฟไหม
มีแต่ว่าแม่พ่อสับคัทเอาท์ลง
อ่ะเราจะเห็นไหมอะพี่นอนห้องไหนตอนนั้นที่พี่มาเฝ้าตึกสมัยแรก
อ๋อตอนที่พี่
ๆนี่นะคะ
มา
ชั้นสอง ห้องก็เยอะอยู่เนาะ
เยอะเยอะ
จริงๆเปิดเป็นในนี่ได้เลยอะห้องให้เช่า
อืม อยู่ห้องนี้
อ๋อพี่นอนห้องนี้
ใช่ใช่
คือมาเฝ้าตึกให้แม่เหรอ
ตอนนั้นกลับมาจากออสเตรเลียก็เลยเปิดร้านเน็ตไม่ใช่ร้านเน็ตโรงเรียนคอมพิวเตอร์
สอนที่นี่เหรอ
สอนที่นี่
อ๋อมีคนมาเรียนไหม
สอนข้างล่าง มี
มีเยอะไหม
ก็เยอะอยู่เพราะว่าตอนนั้นไม่ไม่ไม่มีโรงเรียนเมืองเพิ่งพัฒนา
ไหนที่ว่าหลังคารั่ว อันนี้ห้อง
ตอนนี้ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ห้องข้างบนนี้ห้องหนึ่งห้องสองนะคะ
อุ้ยมีมี
อุ้ย มีเจ้าที่
มีนกมีเจ้าที่นะ
ตกใจหมดเลย
ไม่มีประตูใช่ไหมเนี่ยผมไม่มีประตูอ๋อ
มีเจ้าที่อยู่ด้วย
เขาจะบินออกทางนี้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นโล่งๆนะคะ ตรงกลาง พอ พอเราขึ้นบันไดมาปุ๊บ
อืม
มันจะเป็นโล่ง
อ๋อนี่รั่วเลยข้างบนอ่ะ
ๆข้างหน้าก็จะมีอีกสองห้อง
นี่บนรั่ว
อ๋อ รั่วแบบนี้เลยเหรอ
อืม รั่วเลยอ่ะ คงต้องได้ซ่อมอย่างเงี้ยวันนั้นไม่ได้เข้าเข้ามาในห้องนี้ ก็เลยไม่รู้ พอแม่มาทำความสะอาดก็เลยเห็น ก็คงต้อง จ้างช่างมาแล้วก็ ให้เขา เอ่อ ปูกระเบื้องข้างบนใหม่ไม่ไม่ส่องดูดินี่นะ เนี่ย ส่องเออ พังหมดเลย แต่ก็อย่างว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือสามสิบสามปีแล้ว
อืม
ที่แม่บอกว่าแม่ ซื้อมาแล้วก็ไม่เคยได้อยู่เลย สามสิบสามปี
อืม
ไม่เคยได้นอนเลยจริงๆมีมีพี่มานอน กับโหน่ง
อืม อืม
โหน่งได้นอน
แล้วก็ตอนนี้ห้องหนึ่งนะคะ
อันนี้ห้องหนึ่ง อันนี้ก็มองออกไปก็จะเป็น เนี่ย
ข้างหน้าตึก
เป็นด้าน เราก็คิดว่าจะเจริญ แต่ก็คุ้มอยู่นะ ซื้อมาตอนนั้นน่ะ แม่ซื้อมาอยู่ประมาณล้านล้านห้าใช่ไหม แต่เคยช่วงหลังๆเนี่ยเนี่ย ผ่อนหมดแล้ว มีคนให้แม่อยู่ที่ประมาณเกือบสี่ล้าน
โอ้
แล้วก็ได้เก็บค่าเช่ามาก่อนแล้วด้วย
อืม
เก็บค่าเช่ามาตลอดสามสิบ อ่ะยี่สิบปีแล้วกัน พ่อมันก็เปลี่ยนผ่านหลายคน แล้วก็มี ขนาดเป็นอย่างนี้นะคนก็ยังให้อยู่ที่ อ่าสี่ล้านสองห้องแต่ว่าตึกข้างหน้า เอฟ ซี ถ้าจะเห็นตึกข้างหน้าเขาเพิ่งขาย
ตึกข้างหน้าอยู่ตรงนู้น
เขาเพิ่งขายไปนะฮะ เขาเพิ่งขายไปสองห้องเก้าล้าน
อืม
ในโซนหน้านี่แหละผมไม่อยากชี้ว่าว่าว่าตึกไหน แต่ว่าเขาขายไปล่าสุดนี่เองเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยผมเจอเขาที่ที่ดิน เขาขายอยู่ที่ ห้องละสี่ล้านสองห้องเก้าล้าน
อืม
แต่ข้างในบริเวณข้างในของเราเนี่ยคือสองห้องสี่ล้าน
เพราะว่าตรงนั้นมันกี่ชั้นนะ หนึ่งสองสามสี่ชั้นนะแต่อันเนี้ยสองชั้น
มันเป็นสามชั้นแล้วก็มีชั้นลอยข้างบน
ใช่แต่อันเนี้ยคือสองชั้น
แล้วก็อยู่ข้างหน้าที่ดินด้วยที่ดินอยู่ข้างหน้า
อยู่ติดถนน
รู้สึกว่าข้างหน้าเขาจะซื้อตอนนั้นน่าจะ ห้องละสองล้านประมาณนี้สองล้านสอง สองล้านเออตอนนี้ห้องละเจ็ดแสน
นี่นะคะ สภาพพื้น
ก็ถือว่า ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่เพราะว่า ดูจากโครงสร้างแล้วยังปกติอันนี้คือมันเป็นไปตามสภาพอะ เราต้องมาทาสีใหม่อยู่แล้วมันรอบสิบ สีเขารับประกันอย่างสีดีที่สุดน่ะก็ยังอยู่ที่สิบห้าปีเองแต่เนี่ยมันคือสามสิบสามปีแล้ว ก็คือถึงรอบทาสีใหม่ เนี่ยตรงเนี้ยยังโอเคอยู่เลยอะ แต่คนที่มาเช่าส่วนมาก แทบจะทุกครั้งนะที่เขาเช่าแล้วเขาออกไปแล้วเราก็เข้ามาดูเนี่ย ชั้นนี้จะไม่มีใครนอน
อืม
ไม่ค่อยมีใครนอน
ส่วนมากเขามาขายของ
ใช่
เพราะว่ามันชำรุดมั้ง
เนี่ยรอยร้าวไม่มีนะ เอฟ ซี รอยร้าวไม่มีแต่หลังคาฝ้าข้างบนมันเป็นปกติแล้วแหละ เนี่ย ยังเหมือนเดิมเลย
อืม ถ้ารีโนเวทใหม่ก็สวย เพราะว่ามันกว้างเนอะ
ใช่ รีโนเวทใหม่แล้วก็เอา เอาพวก ตรงนี้ออกเนี่ยมันเป็นไม้อัดเนี่ยเอาออกอันนี้เอาออก อันนี้เอาออกตัวนี้ก็จะเป็นห้องโล่ง อันนี้มาทำใหม่ใน เอฟ ซี เนี่ย
อ๋อ
เป็นไม้อัด
อืม
โอเคก็ วันนี้มาดูห้องข้างบนแล้วเดี๋ยวคงต้องติดต่อช่างให้แม่ว่า ให้เขามารื้อออกเลยดีกว่า เพราะว่ามันสามสิบกว่าปีแล้วกระเบื้องอะไรต่างๆมันก็ อาจจะผุพังไปถ้าซ่อมแค่บางจุดบางมุม บางโซนเนี่ยมัน มันอาจจะกลับมาเป็น ใหม่อีกเดี๋ยวคนใหม่เข้ามาเช่า
อืม
<coughs> แล้วมัน เอ่อ มันพังอีกก็จะต้อง มารื้ออีก
มีค่ามาจำสภาพตึก
ใช่ใช่เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปปรึกษาแม่ว่าให้ ให้ทำใหม่ทั้งแผงเลย แล้วก็ทำฝ้าใหม่ ก็จะได้ยกเครื่องข้างบนส่วนข้างล่างเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวให้เขามาขัด ขัดออก
ก็
ไอ้ไอ้กาวพวกนี้
ก็แล้วก็ทาสีขาวกึ่งเงาเข้าไป
ใช่ทาสีกึ่งเงาที่รอบนี้จะใช้ทาสีกึ่งเงา อันนี้เป็นสีสีน้ำ อืม
ไปเดี๋ยวแม่ไปทำธุระ
ไป
พอดีฝากลูกไว้
มันมันต้อง
ไปดูไปดูบ้านไปแล้วนะฮะเมื่อเมื่อกี้
อ่า อืม
แล้วก็คุยกับแม่แล้วจะปรึกษากันแม่แม่ว่าทำยังไงดี
แม่ว่าจะเปลี่ยนหลังคา
โอ้
ใส่สันไทยเพราะว่ามันก็อายุไขก็หมดน่าจะหมด มันมันถ้าซ่อมมันก็ มัน
พอกระเทินเนาะ
พอกระเทือนแบบว่ามันก็ต้องจุดนั้นจุดนี้ไปอีก
ใช่ใช่
ตกลงก็จะรื้อไอ้
กระเบื้องออก
กระเบื้องออกเอาสันไทยใส่
ไอ้สันไทย
ช่วงเดียวไปเลย
ครับ
เคลียร์ปัญหาไปเลย
บอกบอกช่างหรือยัง
เออบอกเขาเมื่อคืนนี่แต่เขายังไม่มาหรอก
อ๋อ
อีกหลายวัน
โอเคเสียแม่แม่ตัดสินใจไปแล้ว
ตัดสินใจไปแล้วก็จะรีโนเวท
อืม
ไอ้ ตรงไหนที่ไม่ดูไม่สวยสวยงามก็จะปรับปรุงไปก่อน
มันเอาให้คาเฟ่มาเช่าได้เลยนะเพราะว่ามันกว้างของแม่
เออ เออ
มุม
ข้างๆนะครับมีมันสิ มุ่งสันไทยต่ออีก
ใช่ใช่ให้ปิดพื้นที่ไปเลย
เออ มันสิเฮ็ดเอง
แม่ไปละ
แม่ไปบุญพเวท
เดี๋ยว มีเวลากับไปไทยสามโมงแห่พระเวท มีเวลากับ
เมื่อกี้ตื่นเต้นอยู่
ชินละ ดูเออ
อมมืออยู่
อุ๊ย
มองกล้องมองกบ เฮ้ยเหมือนกบเลย
อบอบ
เหมือนกบเลย